ดีครับเดี๋ยววันนี้เรา พามาดูเด็กๆในชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับว่า เย็นๆอย่างเงี้ยเขาเล่นอะไรกัน เด็กๆแถวบ้าน ก็จะสนุกสนาน ชวนกันเล่นนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูว่าเด็กๆแถวบ้านเราเขา เล่นอะไรกัน เดี๋ยวไปดูเลยครับ
นี่มาให้ยายเจี๊ยบเขาก็ให้ขี่
ไหนขอให้ขี่อะไร
นี่รถนี้
ขี่ไปไหน
ไปเอาอันนี้ไป
เดี๋ยว เอาอะไรไป
ใบนางรักไปให้ยายเจี๊ยบ
เออ อันนี้คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อาปังมัน
อาปัง
อยากเห็น
อันนี้อาปัง อันนี้อาตัง โอ้ รถเท่อย่างเว้ย รถใครเนี่ย
รถเดเปล
เราจะเปรียวมาเงี้ยมาเงี้ยมาเงี้ยมาฝั่งเนี้ยรถ
ที่จริงก็ขโมยมา ที่จริงก็ขโมยมา
มาขโมยมา อาปังอาปังใช่ไหมอันเนี้ย อันนี้ชื่ออะไรนะ
โอ้ยอาปังปัง
อาปังปัง เนี่ยอาตังตัง โอ้นั่นตกข้างทางแล้ว นั่นตกข้างทางแล้ว
ไป
เอาเร็ว ตกข้างทางแล้วน่ะ ระวังมือเข้าล้อรถนะ
มันเอาแล้วทางไปทางนั้นทางไปไหนอ่ะ
เออ โอ้เท่ดีไว้รถเนี่ย อาปังอาปังปังกับอาตังตัง เออรถเท่ดีไว้
แต่ฟางเหยียบนะ
นั่นคว่ำแล้ว <laughs> เอาอาตังเอาอาตังกับอาปังปังเอา
เฮ้ย
<laughs> ไปเข็นอีก ขึ้นไม่ได้แล้วนะ <laughs> เอา เอารถติดลมแล้วเอา สีเหลืองชื่อปังปังนะครับ สีเขียวชื่ออาตังตัง ปังปังกับตังตังเป็นพี่น้องกัน เอา
ลมเปิดไป
แล้ววันนั้นเอามาไปมีคนเอาไหม
เอาหมาไปทิ้งแล้ว
เอาไปทิ้งแล้วเอาไปทิ้งไหน
ทิ้งลงน้ำมาวันนั้น ลงน้ำไปตั้งใหญ่ไปเลย
ไม่มีใครเอาเหรอ
ไม่มีใครเอา
เหรอ
แล้วเอ็งอยากไปบ้านอีเจี๊ยบไหมล่ะเดี๋ยวพาขี่ถึงมืดเลยนี่
วัยรุ่น YouTube
ไปบ้าน
ลูกยูทูบลูกเปลี่ยนชื่ออะไร
ไม้
เดี๋ยวแล้วเอ็งเรียนอยู่นี่
ภาษาอังกฤษ
นะเอ็งเรียนอยู่นี่ แต่เขาได้กลับโรงเรียน8 โมง เขาไปโรงเรียน แล้วก็ได้กลับด้วยไม่ใช่8 โมง กลับบ้าน
วัยรุ่นครับวัยรุ่นบ้านหนองสลัม
ไปเลยปังเลยไปเลย น้ำเองน้ำเองเราถือว่าไปนู่น เดี๋ยวพามาส่ง
อ้าวปั่นดิ ซื้ออะไรเปล่า
ตัก
ซื้อเหรอ
เราอยู่บ้านเจี๊ยบจอดไว้ตรงตาเลย
ลูกค้ามาซื้อของ
มาดิขึ้นนี่เดี๋ยวเรา เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปทางนู้นนะไอ้โต้เต้มันชอบ
ฮะ
นี่อยากไปตรงนั้นมาทางนี้ไม่ถ่ายรูป
ก็ไม่ได้ถ่ายแค่
แล้ว มาให้เขากิน
เอาอะไร
เอา
เอาอะไร
มึน
เอาเครื่องดื่มอะไร ขนมปังกี่บาทเอ่ย10 บาทเหรอ เสร็จแล้วมาเอา ลูกค้าเนาะบทขี้เกียจก็ขี้เกียจเนาะ
ขี้เกียจมากเลย
อ้าว โอ้วันนี้พี่อายให้20 บาทเลยเว้ย
โอ้ยมีเยอะๆไม่เอามา
เหรอ